สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันที่ วันที่ สามสิบ นะคะ ของวันที่ สามสิบ แต่แอดขอสรุปของวันที่ ยี่สิบเก้า ให้ก่อนนะคะ หมักหน้า <laughs> หมักหน้าแต่อยากอัดคลิปนะคะ แอดมาร์กหน้าไว้นะคะ โอ้ยสิบยนบละบาทนี่เนาะ ก็มาสรุปให้คร่าวๆนะคะ แอดว่าเลขชุดวันนี้ไม่ค่อยปังนะคะ เป็นชุดของเมื่อวานมากกว่านะคะ ที่ปังของเมื่อวานเข้าดีกว่าค่ะ ของเมื่อวาน ถ้าสมมุติของวันนี้ไม่ ถ้าของพรุ่งนี้ที่แอดให้ใหม่ไม่ไม่เดินไม่โอเค ก็มาเอาชุดเดิมได้นะคะ ทุกคน บางทีเลขมันก็รันอยู่ในในชุดนั้นแหละค่ะ ลองเลือกกันดูนะคะ เลขชุดเอาที่ให้มันได้เด้งเด้งเด้งปังปังไปเลยเนาะ จะได้มีค่าปะทูกันนะคะ เลขทูปก็แตกประชาชนแล้วนะคะ ลาวประชาชนเนาะ ประชาชนลาว ใครทันบ้างเมื่อเช้า ใครไปดีใจด้วยนะคะ เอาแอสรุปให้คร่าวๆแค่นี้ละค่ะ ก็ไม่ได้เขียนอะไรเลย จะมาบอกแค่ว่าเขียนตารางตรงนี้ผิดค่ะ มันต้องเป็นแปดนะคะ เพราะไม่น่าล่ะ ในนี้เจ็ดไม่มาเลย ไม่ค่อยมานะคะ เจ็ดไม่มา เพราะที่จริงตารางมันเป็นแปดนะคะ แอดเขียนผิด แต่ว่าจับอันนี้ถูกค่ะ มาดูของวันที่ สามสิบ กันเลยนะคะ สามสิบ วันศุกร์นี่แอดว่าศูนย์ แอดว่ายังไงศูนย์ก็มา วันศุกร์ส่วนส่วนมากมันชอบศูนย์ชอบเบิ้ลนะคะ มันเริ่มศูนย์เบิ้ลตั้งแต่วันศุกร์เลยค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แอดว่าพรุ่งนี้แหละต้องได้เห็นศูนย์ได้เห็นเบิ้ลกระจุย เริ่มเบิ้ลตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนเช้า ตอนเช้าไม่เบิ้ลเลย ตอนเช้าอ้วกแตก แอดเบิ้ลอยู่คนเดียว เอ้า เวรกรรมอีกแล้ว ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยนะคะ ขออภัยนะคะทุกคน เอาเปิดไว้นี่แหละ เขียนเลขชุดให้ก่อนนะคะ โอ้ยเนาะ สมุงสมองไปหมดแล้วค่ะ ขออภัยเด้อ ห้าสอง ห้าเจ็ด เจ็ดสอง ห้าศูนย์ สักครู่นะคะ ขออภัยเด้อค่ะ ขออภัยจริงๆ จะอัดใหม่ก็เนาะ ห้าเจ็ด อุ้ย ห้าห้า พรุ่งนี้หวยเบิ้ลกระจุยเลยด้วยนี่ ห้าห้า ห้าศูนย์ สามเจ็ด สามเจ็ดสามสองโอ้วันนี้สามสองก็มาดีดีค่ะ มาหนึ่งหน่อยเอ้ยหนึ่งหวยสองหวยไหม สามเจ็ดสามสอง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ สามศูนย์สามหนึ่งสามศูนย์ สามหนึ่งเริ่มมาแล้วนะเนี่ย เลขวันเสาร์เลขต่ำนี่ต้องเป็นเลขวันเสาร์แล้วค่ะ สามเจ็ดสามศูนย์ สามห้าสามสองห้าสอง สามห้าห้าศูนย์สามศูนย์โอ้มาน้อยจัง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เอามันนี่แหละ ตระกูลเจ็ดแล้วพรุ่งนี้ ห้าสองสามสองโอ้ย ไม่มีหกสามหกสี่เลย ของแอดยังอยู่ที่ห้าหกเจ็ดนะคะยังอยู่ที่ห้าหกเจ็ดสูตรของแอดก็ได้อย่างนี้ค่ะ เจ็ดจะเดินดีพรุ่งนี้บ่เจ็ดหายไปไหนมากระปิดกระปอยเนาะเจ็ด เห็นชัดนะคะ โอ้ย ไม่ได้เปิดแอร์ร้อน เอานี้นะคะเลขชุดนะคะถ้าชุดถ้าชุดของวันศุกร์เดินไม่ดีก็ไปเอาวัน แต่แอดว่าของวันวันพุธเดินดีค่ะวันพุธเดินดีสุดแล้วนะคะวันนี้วันพุธก็มาดีมากเลยนะคะ ของวันพุธนะคะ ถ้าอันนี้ไม่ดีก็ลองดูของวันพฤหัสดูนะคะ แต่นี้เป็นสูตรของวันศุกร์นะคะทุกคนก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะเป็นเลขชุดนะคะ แอดก็จับตามตารางนี้ให้นะคะในตารางทำไมเลขเลขมันมาหามาเบิ้ลนะคะ หาเบิ้ลทุกรอบเลยตารางแอดจับได้อย่างนี้ตลอดเลย ดาววีนะคะดาววีไปที่เก้าห้าเบิ้ลดาวปกไปที่เจ็ดห้าเบิ้ลนะคะส่วนตัวแอดชอบเบิ้ลนะคะตามตั้งแต่เช้าแล้ว ห้าสองสามนะคะเจ็ดศูนย์หกเก้านะคะห้าสองสามเจ็ดศูนย์หกเก้าเลขทูบศูนย์หกเก้านะคะศูนย์หกเก้า เก้าเก้าศูนย์ หกหกศูนย์ เก้าเก้ามาแล้ววันนี้เย่ ไม่มาสามตัวแต่มาสองตัวนะคะ ในตารางนะคะมีห้าสองสามเจ็ดศูนย์หกเก้านะคะห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าห้าสอง ห้าห้าศูนย์ สามเจ็ดสอง สามเจ็ดศูนย์ สามห้าสอง สามห้าศูนย์นะคะ ในตารางมีที่ตัดตัดอย่างนี้แอดก็เอาขึ้นให้เอาขึ้นเป็นเลขนั้นแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้เอาเบิ้ลขึ้นไปนะคะไม่ได้เอาห้าห้าขึ้นไป มีเบิ้ลห้าห้าไม่ได้เอาขึ้นไปเนาะ แอดจะไม่ได้ให้เบิ้ลนะคะในเลขชุดนะคะ ก็ลองพิจารณาดูอันนี้แอดเอาเลขตัวเองมาฝากค่ะ นี่ช่วงนี้เป็นเลขที่ แอดตามอยู่นะคะตามอยู่แต่พวกนี้ก็จะซื้อตลอดนะคะอันนี้เป็นเลขทูบตั้งแต่ที่บอกเนาะเลขทูบเก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่ศูนย์แอดเห็นมันออกดีค่ะก็เลยเอามา เอามาซื้อติดไว้ตลอดค่ะแล้วก็สองสามหก สองแปดหกไม่ไม่ออกสักที ก็ในเนี่ยพวกนี้เป็นเลขทูบเก่าหมดค่ะเอามาแปลงเลขเอา อันนี้ก็เป็นเลขที่ซื้อประจำอยู่แล้วนะคะแต่จะมีเพิ่มมานะคะ จะมีเพิ่มมานี่เป็นเลขบ้านเลขรถอยู่แล้วนะคะนี่พวกนี้นี่นี่มีเพิ่มมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ เจ็ดสองสามเนาะ วันที่ยี่สิบสาม เดือนหน้าก็วันเกิดแฟนแอดแล้วนะคะ จะมาอยู่นี่ยิ่งใกล้สิ้นเดือนยิ่งจะมากระหน่ำนะคะสองสามแล้วก็จะเงียบไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ใกล้วันเกิดเขามันจะมาอีกเป็นอย่างนี้เกือบทุกปีนะคะ เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะเจ็ดสองสามแอดเอาพศจับใส่กับวันเกิดนะคะเจ็ดสองหกเอาพศจับใส่กับ เอ่อวันอ่าอะไรนะสองหก สองหกพศเกิดเขาอะค่ะ เอาเอาเดือนกับพศจับใส่กันไอ้ห้าสองหกนี่พศเกิด น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิด มันสิผิดจังได้ข่อยสื่อไปละ นี่แหละค่ะและเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์นี่ เอาไปแอดเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะเผื่อเผื่อท่านผู้ชมอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของอันที่วงกลมเนี่ยค่ะไม่ใช่เลขเด่นเลขดังอะไรนะคะแอดเอาเลขรอบตัวแอดมาเล่นนะคะวันนี้ก็ได้เจ็ดสองหกไปแล้วนะคะแต่ห้าสองหกนี่เพิ่งนึกออกก็ตอนหวยออกนี่แหละค่ะ เพิ่งนึกออกค่ะเหลือเจ็ดสองสามแอดตามสูตรกำลังเลย เจ็ดสี่ศูนย์นี่ก็แปลงมาจากอายุนะคะ น่าจะสี่สิบเนาะ แอดก็เอาเจ็ดใส่นะคะจับมาใส่สี่ศูนย์โอ้ยเบิ่งแอดเก่งขนาดว่ะ นี่แหละค่ะช่วงนี้แอดซื้อวนอยู่แต่กับ เลขเกี่ยวกับแฟนแอดนะคะเพราะอุ้ยแต่ว่าสองสามนี่สุดยอดมากค่ะ สองสามนี่มาเกือบทุกวันนะคะมาเกือบทุกวันช่วงนี้จะมากระหน่ำค่ะก็คงจะจะดับไม่ดับไม่รู้หวยไทยแต่พวกแอดจัดหนักไปแล้วนะคะวันเกิดเขา วันที่ยี่สิบสามนะคะ วันที่ยี่สิบสาม เจ็ดสองสาม งวดก่อนคิดไม่ทันค่ะ ไม่คิดว่าจะมาไวนะคะ เจ็ดสองสาม เจ็ดสองแปดเนาะ โอ้หลายตัวค่ะวสัน เอฟ ซี ที่เหลือก็เป็นเลขวันเกิดตัวเองแล้วก็เลขบ้านนะคะ พวกนี้ค่ะ ช่วงนี้แอดแอดติดไว้ประจำค่ะ ช่วงนี้ มีเป็นช่วงเหมือนกันเด้แล้วก็เรียงค่ะ ช่วงนี้เรียงเริ่มมาโหดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเว้นวันหนึ่งก่อนหรือเปล่านะคะ ไม่ไม่เว้นหรอกถ้าได้มาแล้วจะมาติดติดกันอย่างนี้ละค่ะ ทุกคนเอาไปพิจารณากันดูนะคะ มีอันไหนที่ผิดพลาดตรงไหนแอดก็ขออภัยนะคะ ขออภัย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้หมานขอให้รวย ขอให้ปัง หยิบจับตัวไหนไปขอให้แตกสามตัวนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็เอาไปพิจารณาดูก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ